ต่อจากนี้ไปขอแนะนำผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประเภทส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สาขาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศ พระครูรัตนธรรมานุรักษ์ ภูชิตยสินทโร นามสกุลผิวจันทร์ อายุ 52 ปี พรรษา 31 วุฒิการศึกษา นักธรรมชั้นเอก เปรียญธรรม ประโยค 1-2 จบปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตสุรินทร์ ปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันพำนักอยู่วัดดอกจานรัตนาราม หมู่ที่ 9 ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2544 จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอกจานรัตนาราม ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2545 จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2547 จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงชุมชน คลื่น FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ เป็นนักจัดรายการประจำสถานีวิทยุกระจายเสียงชุมชน เป็นประธานจัดหาทุนพิมพ์หนังสือทำวัดสวดมนต์แปล เพื่อเป็นคู่มือสำหรับพุทธศาสนิกชนผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ในเทศกาลเข้าพรรษาและวันสำคัญต่างๆ จำนวน 1,500 เล่ม โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 105,000 บาท เป็นประธานจัดหาทุนพิมพ์หนังสือพญาภาษาธรรม คำสอนทางพระพุทธศาสนาภาษาท้องถิ่น เช่นคำคมคติต่างๆที่เป็นประโยชน์สำหรับการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนจำนวน 3,000 เล่ม โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 450,000 บาท ปี 2553 เป็นผู้อำนวยการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ โดยได้ดำเนินการเผยแผ่พระพุทธศาสนามุ่งส่งเสริมและสร้างสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่ประชาชน ชุมชนสังคม ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาแบบยั่งยืน จนได้รับการยกย่องจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้เป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลดีเด่นเฉลิมพระเกียรติประจำปีพุทธศักราช 2553 ดำเนินการเผยแผ่ธรรมะผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงชุมชนคลื่นวัดดอกจารัตนาราม FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ และเผยแผ่ออนไลน์ทางเว็บไซต์ www.watdokjan.org โดยได้รับการโหวตทางเว็บไซต์สถานีโทรทัศน์ไทย PBS นักข่าวพลเมืองให้เป็นสื่อวิทยุชุมชนที่รับการนิยมสูงสุด และเป็นสื่อวิทยุชุมชนที่รับการโหวตสูงสุดอันดับ1ใน 5 ของประเทศ ทั้ง2รายการตามรายละเอียดที่จะนำเสนอนี้
ดอกจานรัตนารามจังหวัดสุรินทร์นั้นเป็นศูนย์เรียนรู้วิทยุชุมชนของคนในพื้นที่นะครับ รายการส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นรายการธรรมะที่สำคัญก็คือไม่มีค่าโฆษณานะครับ แล้วก็วันนี้ชาวบ้านก็ได้จัดผ้าป่าเพื่อระดมทุนในการพัฒนาสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ เพราะว่าชาวบ้านที่นั่นตระหนักร่วมกันนะครับว่าสื่อในชุมชนจะสามารถสร้างสรรค์งานเพื่อสาธารณะได้อย่างแท้จริง
ที่จุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนคนรัตนบุรีวัดดอกจานรัตนาราม ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ คึกคักไปด้วยผู้ที่มีจิตศรัทธาจากทุกสารทิศ ได้มาร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่า เพื่อระดมทุนในการพัฒนาปรับปรุงสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ พ่อเดชภูสองชั้น ชาวบ้านจากบ้านตาหยวก ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นแฟนรายการประจำของคลื่น FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ก็ได้มาร่วมงานนี้ และเป็นผู้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ด้วย
รู้สึกว่าอาณาซื่นตะบาน อันนี้เหมือนยากำลังที่จะเฮ็ดให้ผู้เฒ่านี่ได้มีความรู้สึกว่าโอ้ตัวเองนั้นมีคุณค่าก็ถือว่าได้ซอยสร้างเครื่องหรือสถานีบำรุงสถานีของเพื่อนอาจารย์ อยากจะให้ดังไปไกลกว่านี้ ถ้ามันนี่มีกำไรชีวิตหลายนะครับวันนี้มาเห็นหน้าเห็นตากันรู้สึกว่าประทับอกประทับใจใครก็มีน้ำทิพย์มาจะล่มหัวใจ ที่จะให้เฮานี่อยู่ในโลกนี้ไปดนๆคือที่บ่เฒ่าบ่แก่ลืมความเฒ่าความแก่ไป หลายมืออยู่มื้อนี้
พ่อเดชบอกอีกว่าการทำบุญครั้งนี้นอกจากจะช่วยพัฒนาสถานีและพัฒนารายการแล้ว ยังทำให้เห็นคุณค่าของตัวเอง โดยถือเป็นต้นแบบให้กับสถานีวิทยุอื่นๆอีกด้วย
ไอ้กับฟังคู่มือถือว่า รายการอันนี้เป็นรายการเสียงธรรม ที่แนะนำประชาชนและเยาวชนให้ไปในทางที่ดี เพราะว่าสถานีอันนี้ว่ามีการโฆษณา วิทยุนี่พระอาจารย์เพิ่นมีแต่รายการธรรมะธรรมโมอันใดก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเป็นข้อวัดปฏิบัติกันบ้านเมืองเฮามีสถานีอันนี้ถือว่าอาจจะเป็นส่วนดียิ่งที่จะนำแนะนำให้ชาวบ้านให้ประชาชนเนี่ยได้ เข้าในธรรมะธรรมโม
วิทยุชุมชนคนรัตนบุรีนอกจากจะทำหน้าที่เป็นสื่อชุมชนเป็นกระบอกเสียงของคนเล็กคนน้อยแล้ว วันนี้ยังเป็นเสมือนธารน้ำใจของชาวบ้านที่ไหลมารวมกันเพื่อประโยชน์ของสาธารณะอย่างแท้จริง ผ้าป่ากองนี้ปลายทางไม่ใช่แค่เพียงการระดมทุนเท่านั้น แต่เป็นการระดมสำนึกร่วมของทุกคนเพื่อพัฒนาปรับปรุงสื่อของชุมชน โดยคนในชุมชน และเพื่อคนในชุมชน
ก็ฟังรายการอาจารย์เพิ่นตั้งตั้งแต่เพิ่นตั้งสถานีตั้งแต่ปี47แล้วค่ะ รายการที่ชอบที่สุดคือรายการธรรมะตอนตี 4ค่ะ คือได้ฟังพาเพิ่นเทแล้วเพิ่นก็สอน ที่สอนแล้วเฮาก็ฮู้จักเฮาก็คิดไปนำค่ะแต่ก่อนจิตใจเฮาเคยร้อนแม่นบ่ แต่ได้ฟังอาจารย์เพิ่นคุยไปแล้วก็คิด แต่ตอนนี้ก็ใจเย็นลง รู้สึกว่าได้ธรรมะหลายอยู่ <laughs> จะได้เข้าวัดล่ะค่ะ จะได้เข้าวัดมารักษาศีลนำพระอาจารย์ค่ะ
ที่ผ่านมาสถานีวิทยุชุมชนเกิดขึ้นมากมายแต่ในบางพื้นที่เป้าหมายอาจจะยังไม่เป็นไปเพื่อชุมชนเท่าใดนัก มีการโฆษณาหากำไรทำให้วิทยุชุมชนบางแห่งเป็นได้แค่สื่อเชิงพาณิชย์และต้องปิดตัวไปในที่สุดเมื่อหมดแหล่งทุน แต่ที่จุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนคนรัตนบุรีวัดดอกจานรัตนารามและชุมชนตำบลทับใหญ่มีแนวคิดว่าวิทยุชุมชนที่จะมีความยั่งยืนสามารถตอบสนองคนในชุมชนได้ต้องเกิดจากความต้องการและการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างแท้จริง
ที่ชัดเจนเดี๋ยวจะส่งมาทีหลัง และกับพี่น้องท่านไหนอยากจะ
อุบลบุญมากนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์รายงาน
พ.ศ. 2554 ได้รับโล่จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมชวลีพระวรราชาธินัดดามาสโล่ประกาศเกียรติคุณวัดวิถีพุทธเฉลิมพระเกียรติเข้าวัดวันอาทิตย์ใกล้ชิดพระศาสนา พ.ศ. 2554 จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติเกียรติบัตรพระบัณฑิตเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2553 ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลดีเด่นเฉลิมพระเกียรติประจำปีพุทธศักราช 2553 พระครูรัตนธรรมานุรักษ์เป็นบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประเภทส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามที่ได้รายงานมา
ก็ขอเจริญสุขสวัสดีพ่อญาติแม่โยมทั้งหลายที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังรายการพญาภาษาธรรม ออกอากาศจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดดอกจารัตนารามตำบลทำใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ผู้ซ่อมทางลูกสิตาว โทรศัพท์เมื่อถามข่าว ดำหอดใสใกล้สิแล้ว เหลือจากแถวบอนห่วงน้ำถามเรื่อยเมื่อยบ่ยาย